สวัสดีครับนานะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูสัตว์เลี้ยงของผมนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงของผมมันคือตัวอะไรนะฮะ นี่นะครับ ดูดูสัตว์เลี้ยงนะครับ เห็นไหม อ้าว อยู่ไหนเนี่ย ว้าว เจอตัวแล้วครับ เจอตัวสัตว์เลี้ยงนะฮะ ว้าว ตรงนี้เลี้ยงมานานนะครับ เลี้ยงจนเชื่อง อิ่มมากครับ โอ้โห ดูดูครับ สัตว์เลี้ยงครับ เลี้ยงจนเชื่องนะฮะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ อ๋อ นี่นะครับ ดูครับ จับตัวยากฮะ เชือกยาว โอ้ อ๋อ นี่ลูกพ่อมันด้วยโอ้โห ดูครับ ดูไซส์นี้นะครับวันนี้ ดูไซส์นะครับ ครับ ใหญ่มากๆนะฮะ สำหรับหมายนี้เป็นหมายธรรมชาตินะครับ อ่า ดูหมายนะครับ เป็นหมายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะ โอ้โห บรรยากาศดีมากๆ เมื่อเช้านี้ผักลอยมาเต็มเลย ตอนนี้ออกไปหมดแล้ว โอเคครับ